เวลา 17:15 น.วันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินโดยเครื่องบินพระที่นั่ง ถึงท่าอากาศยานทหารกองบิน 21 อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี โดยมีว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นายอำนาจเย็นยิ่ง อธิบดีผู้พิพากษาภาค 3 พลโทบุญสินภาคกลาง แม่ทัพภาคที่ 2 พลตำรวจโทวัฒนายี่จีน ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 นาวาอากาศเอกณไทยเมืองมณี ผู้บังคับการกองบิน 23 นาวาอากาศเอกภักดิ์บุญเวศผู้บังคับการกองบิน 21 กองทหารเกียรติยศ พร้อมด้วยข้าราชการและประชาชนชาวอุบลราชธานีและใกล้เคียง มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ แล้วประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปยังจังหวัดอำนาจเจริญ เวลา 18:15 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินถึงยังสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราว สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองสามสี อำเภอเสนางคณิคมจังหวัดอำนาจเจริญ โดยมีนายณรงค์เทพเสนาผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ รองอธิบดีผู้พิพากษาภาค 3 ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 27 รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 พร้อมด้วยข้าราชการเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ เวลา 18:32 น.ประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินถึงยังวัดเกาะแก้วตำบลหนองสามสีอำเภอเสนางคณิคม ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธนวราชบพิตรทรงกราบทรงศีลประธานสงฆ์ถวายศีลจบทรงเปิดอุโบสถกลางน้ำทศมราชบพิตรปุณธริกาคารสีมา ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานนามอุโบสถกลางน้ำอันหมายถึงอุโบสถอันเป็นเขตสังฆกรรมรูปทรงดุจดอกบัวบุญทริกประจำรัชกาลที่ 10 สร้างขึ้นเพื่อทดแทนอุโบสถหลังเดิมที่สร้างตั้งแต่ปี 2496 ซึ่งปัจจุบันมีสภาพทรุดโทรมตามกาลเวลาโดยอุโบสถก่อสร้างแบบโบราณไม่มีการตอกเสาเข็มหรือวางฐานรากที่มั่นคงจึงเกิดการทรุดตัวและหลังคาอุโบสถรั่วไม่สามารถป้องกันน้ำฝนได้โดยเฉพาะในฤดูฝนทำให้การประกอบศาสนกิจและการทำสังฆกรรมของพระสงฆ์เกิดความลำบากอีกทั้งกรมศิลปากรจะดำเนินการขึ้นทะเบียนอุโบสถหลังเก่าเป็นโบราณสถานของชาติวัดเกาะแก้วตระหนักถึงข้อจำกัดต่างๆและ เห็นควรให้สร้างอุโบสถหลังใหม่ขึ้น โดยคณะสงฆ์และประชาชนได้อาราธนาพระราชยานวัชรชิโนภาสเมตตามาเป็นหลักในการดำเนินการก่อสร้างเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ตลอดจนเพื่อเป็นศาสนสมบัติด้านถาวรวัตถุในบวรพระพุทธศาสนาเป็นสถานที่ใช้ในการปฏิบัติศาสนกิจของคณะสงฆ์รวมทั้งเป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชนในชุมชนอาจจะนำไปสู่ความสามัคคีและเพื่อถ่ายทอดความรู้หลักคำสอนเรื่องสัมมาทิฏฐิผ่านสถาปัตยกรรมอุโบสถเป็นสถาปัตยกรรมรูปแบบใหม่ที่ยั่งยืนสร้างเป็นรูปทรงดอกบัวมีน้ำเป็นสีมาเรียกว่าอุทกุกเขปสีมาซึ่งถือเป็นนิมิตธรรมชาติอันบริสุทธิ์การก่อสร้างจึงไม่มีการฝังลูกนิมิตและผูกพัทธสีมาเริ่มดำเนินการก่อสร้างเดือนธันวาคม 2566 แล้วเสร็จเดือนมีนาคม 2568 โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานระบบอุปกรณ์แปลงพลังงานแสงอาทิตย์ให้เป็นพลังงานไฟฟ้าเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายของวัด โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการหลักปฏิบัติธรรมนาวาวัง 7 ขั้นตอนประกอบด้วยยาเม็ดที่ 1 และ 2 เป็นการท่องพระรัตนตรัยและการทักอารมณ์ยาเม็ดที่ 3 และ 4 ท่องธาตุกรรมฐานและพิจารณากายโดยให้จิตเห็นความจริงของกายสู่ความเป็นธาตุส่วนยาเม็ดที่ 5 6 และ 7 คือการท่องขันธ์ห้าพิจารณาอารมณ์ลงสู่ความเป็นขันธ์ห้าจนจิตเข้าใจความจริงของจิตเองและเข้าสู่หลักอริยสัจสี่อันเป็นที่สุดแห่งการดับทุกข์อย่างสิ้นเชิง
ในการทำงาน มีสติ รู้ตัวมากขึ้น 1,000 รอบ